ครับ สวัสดีครับ ผมนัทนะครับ ผมจะทำวิดีโอนี้ขึ้นมานะครับ ก็เพราะว่าเหมือนกับที่ตั้งคำถามนี้ไว้นะครับ ว่าจะเริ่มต้นตรงไหนก่อนดีสำหรับมือใหม่ที่สมัคร iq option เข้ามาแล้วนะครับ เป็นเพราะว่าที่เรารู้จัก iq option เพราะว่าเราเห็นวิดีโอที่คนนู้นทำไว้บอกว่าทำกำไรวันละ100เหรียญวันละ200เหรียญเขาใช้วิธีนี้ทำกำไรวันละ500เหรียญใช้วิธีนี้ทำกำไรวันละ 1,000 เหรียญ 2,000 เหรียญ500เหรียญ เอ๊ะ มัน ทำไมแต่ละวิธีมันไม่เหมือนกันอันนี้นะครับ จะใช้วิธีไหนดี ใช้ระบบของใครดี อันนี้ผมก็เคยเป็นนะครับ เรามา iq option เราจะเริ่มตรงไหนดี การเริ่มต้นที่ดีเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับการที่เราเดินถูกทางหรือหลงทางนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือมันคือ mindset นะครับ คือวิธีคิดในการลงทุนของเราเนี่ยที่เราตั้งต้นเนี่ยนะครับว่ามันจะถูกทางหรือว่าหลงทางมันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือ วิธีคิดเนี่ยนะครับ ในการลงทุน เพราะว่าสิ่งแรกที่มือใหม่นะครับ ควรให้ความสำคัญ ก็คือการตั้งเป้าหมายให้ถูกต้องนะครับ เพราะว่าข้อผิดพลาดในการตั้งเป้าหมายสำหรับมือใหม่ที่หลายๆคนทำกันนะครับ ส่วนตัวผมก็เป็นเหมือนกันนะครับ เพราะว่าก็คือไปให้ความสำคัญกับการทำกำไรเป็นหลัก อย่างที่บอกนะครับ ว่าไปเน้นที่มองหาว่าเอ๊ะระบบของคนนี้ทำกำไรดีทำกำไรได้500วันละ500ระบบคนนี้ทำกำไร ระบบคนนู้นทำกำไรได้เราก็มองหาระบบ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีระบบไหนนะครับที่ทำกำไรได้ตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นมันก็คือการมาถ้ามือใหม่ไปให้ความสำคัญกับการทำกำไรตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้ทุนที่เขามีเนี่ยมันหมด หรือว่ากำลังใจก็หมดนะครับ เพราะว่าเล่นมันทุกโอกาสเลยอย่างเงี้ยนะครับ ก็หมดตัวนะครับ อย่างเงี้ยก็ทำให้สิ่งที่เขาละเลยไปนั่นก็คือทำยังไงให้อยู่รอดในตลาดให้ได้ก่อนเนี่ยนะครับ เหมือนที่จอร์จโซลอสพูดนะครับ ว่า เอาตัวรอดให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปหาเงินทีหลังเนี่ยนะครับ การทำกำไรเนี่ยเราค่อยไปทำทีหลังนะครับ ทีนี้คำถามว่าเราจะทำยังไงให้อยู่รอดในตลาดให้ได้ทำอย่างไร เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมให้ดูนี่ก่อนนะครับภูเขาน้ำแข็งเนี่ยนะครับภูเขาน้ำแข็งนี่ก็คือเป็นองค์ประกอบความสำเร็จในการเทรดนะครับ มันประกอบด้วยกัน 3 ส่วนนะครับ แต่ละส่วนก็สำคัญหมดนะครับ ขาดส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ได้นะครับ แต่ว่าเพื่อนๆดูว่าภูเขาน้ำแข็งที่อยู่เหนือน้ำเนี่ยนะครับ มันแค่ 15% เท่านั้นเองนะครับ ซึ่งเทรดเดอร์มือใหม่ส่วนใหญ่ทำกันนะครับ ก็คือวิ่งมองหาระบบเทรดขั้นเทพหรือเทคนิคเทรดมือใหม่ส่วนใหญ่ก็วิ่งหากันตรงนี้นะครับ ส่วนภูเขาน้ำแข็งที่อยู่ใต้น้ำเนี่ยนะครับ อีก2ส่วนเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครพูดถึงกันนะครับ เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ ละเอียดซับซ้อนนะครับ แต่วันนี้ผมแนะนำ2ตัวนี้โดยละเอียดเลยนะครับ ที่ไม่มีใครมาแนะนำตรงนี้นะครับ 35% นี้คืออะไรครับ ก็คือ risk management แล้วก็ money management ก็คือการบริหารจัดการความเสี่ยง แล้วก็บริหารเงินนั่นเองนะครับ 35% นี้ แล้วส่วนที่สำคัญที่สุดก็คือจิตวิทยาในการเทรดนะครับ ก็คือประกอบด้วยวินัยแล้วก็อารมณ์ การควบคุมอารมณ์นะครับ ควบคุมตัวเองแล้วก็ความอดทนนะครับ มันประกอบด้วยกัน 3 ส่วนนะครับ องค์ประกอบความสำเร็จในการเทรดนะครับสำหรับ iq option เนี่ยวิธีที่ทำให้เราชนะเนี่ยประกอบด้วย 3 ส่วนอย่างที่บอกเนี่ยนะครับภูเขาน้ำแข็งเนี่ยนะครับ ก็คือ 15% เนี่ยมันเป็นเทรดหรือเทคนิคเทรดก็เปรียบเสมือนกับอาวุธนะครับ มันก็มีความสำคัญถ้าไม่มีอาวุธเราก็ไปออกรบไม่ได้นะครับ แต่นี้อาวุธเนี่ยเราไม่จำเป็นแต่ต้องใช้อาวุธหลายหลายอย่างนะครับ ก็เหมือนไปเลือกอาวุธนะครับแล้วเหมือนไปเลือกดาบนะครับ เราเก่งดาบนี้ ดาบชนิดนี้เหมาะกับเรา เราใช้แล้วโอเค เราดูแล้วเราหยิบดาบนี้มาเราใช้ให้ไม่ถนัด หยิบดาบนี้มาเราชอบอย่างเงี้ยเราก็ฝึกให้ถนัด ใช้เทคนิคเดียวก็พอนะครับ เพราะมันสำคัญแค่ 15% เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเทคนิคเดียวก็พอ แล้วเรามันก็จะมาถ้าเราฝึกจนชำนาญนะครับ มันก็จะมาเพิ่ม win rate ได้เองนะครับ ทีนี้ 35% เนี่ยนะครับนี่นะครับตัวนี้ที่จะทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้เนี่ยนะครับ มันคือ money management นี่เองนะครับ คือการบริหารจัดการความเสี่ยง ตรงนี้ผมจะพูดโดยละเอียดเลยนะครับ ก็อาจจะต้องเป็นวิดีโอถัดไปนะครับ เพราะว่าวิดีโอมันจะยาวเกินนะครับ ตัวนี้มันละเอียดนะครับ อาจจะเป็นพูดในวิดีโอถัดไป นะครับ แล้วมันจะจบในวิดีโอเดียวหรือไม่ก็เดี๋ยวดูอีกทีนะครับ ส่วนอีก 50% นี้ก็คือวินัยในการเทรดนะครับ ก็คือจิตวิทยาการเทรดนั่นเอง ตรงนี้ก็สำคัญที่สุดนะครับ ก็จะทำให้ผลงานเราสม่ำเสมอ ตรงนี้ผมก็จะพูดละเอียดเหมือนกันนะครับ อาจจะต้องเป็นวิดีโอถัดๆไปอีกนะครับ เพราะว่า แต่ละตัวนี่มันละเอียดหมดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในครั้งหน้าเนี่ยนะครับวิดีโอหน้าเนี่ยผมจะพูดตรงนี้นะครับ 35% เนี่ยนะครับ Money Management การบริหารความเสี่ยง บริหารเงิน บริหารพอร์ตสำหรับ iq option ทำอย่างไรนะครับทำให้เราอยู่รอดในตลาดได้สำหรับวิดีโอนี้ก็คงจบเท่านี้ก่อนนะครับ เพราะว่าน่าจะเป็นวิดีโอถัดไปอันนี้ เพื่อนๆก็กดติดตามแล้วก็กดไลค์ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าผมทำวิดีโอถัดไปเสร็จมันก็จะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆด้วยนะครับ สำหรับวิดีโอนี้ก็ขอบคุณนะครับ ครับ สวัสดีครับ